ค่ะค่ะมานะคะร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ว่าจะทำโต๊ะให้เสร็จนะคะ ค่ะโต๊ะ วันนี้นะคะ ทีมงานบ้านซอนะคะ รอคุณน้านะคะ
สี่ปี ลูกก็เท่าแล้วมันนะ ได้เมี่ยงกับข้างละได้เมี่ยงต่อ ข้าว
เฮ้ย เข้าไป
เขาตะโกนหาเขาตะวัน มันได้ได้หวน จะตกลงบอกว้ายจะให้ลงเนี่ยเรา ลงเลย จะไปสนใจคนว่า
สงสัยไปหากุญแจอยู่บ่เลยนะ มีผีก่อน เออแมน เอ้ย
เมื่อวานเนี่ยไปหนีก็ให้ แวะเอาผ้าโลดเมื่อวาน แวะเอาผ้ายัง ไปผ้าเขาอยู่กับบ้านว่าน
เอาไปบ้านอื่นมาบ่อ่ะ
เออเอาไปบ้านว่า ตาสีตายเด้จะเอาไปแทนลูกตอนนั้นลูกผ้าไปยังว่าจะคุก ถ้าแม่จะเอาลูกผ้า
เอา เอาน้ำกันเอาน้ำหลังบ่ได้บ่แจ้งบ่น้ำหลังบ่ได้บ่
บ่ได้
เหรอ
เปลี่ยนได้อยู่แต่ คันเปลี่ยน เปลี่ยนเขาได้เขียนเอกสารไม่จนหมด เฮ็ดกอกไม่แล้วก็ส่งไม่
อืม
แต่ย่าพ่อพ่อดอกผ่าน
มันน้อยบ่
เปลี่ยนลายบ่ เปลี่ยนเปลี่ยนลายบ่ทางนี้เอาครั้งนึงเอาลายไหม ไปกัน
อันธิดาอยู่กับทรงงาม
เอาคนละสีก็ได้
ต้องแตกเอาสีขาวไป
<laughs>
เอามันก็ได้เพิ่มนึงไปยุ่งกับเจ้าสีขาวได้ได้อ่ะ
เอาเลยล่ะ
เราไปนุ่งในเพชรลาเบิ่งเพชรลากับถุง โอ้ย
พี่พี่พี่เอามาทั้งพี่นุ่งมาได้นะมาพี่
บ่ได้
นี่พี่คนจะใส่ได้นะมามา
ไปไป
เดี๋ยวจะลองเดี๋ยวจะลอง
ได้ยี่ห้อ
พุกใส่ได้ไหม
ใส่บอกมา
มาลองสวมดูดิ อ๋อเบา
ย่า ก็มาบอกคนนั้นล่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
นั่นละเออ
ถ้าเมื่อมันจะหาน้ำเหล้าหรอมาอันนี้ให้เราให้ไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า
เราสาม
สิบ รู้แล้วรู้แล้วเข้าใจแล้ว
รัตนตยมณีดวงวิเศษบารมเหตุแห่งอง
แท่งของเขาเนี่ยที่มันของเก่าแท่งของมัน
เป็น
เอา เอาบ่พอ
ผู้มีผู้ความว่าเจ
เพิ่นไปซื้อ
สลา
ทำเรื่องมา
เพื่อไม่ลด
เพราะว่ามันลูกไปซื้อ มันทำแล้ว นี่นะ มันหน่อยๆได้มาเข้ามาเข้าก็จีบแล้วมันก็สิเปลือง
แล้วจอยนับเราไปบอก
โคนนี่ใหญ่สุดเลยไหมโคนใหญ่เลยไหม
ตัด
โคนนี่ตัดจะเถือเลยปะนี่
ตัดมันบ่มี
เออไผสิตัดที่จะเรียกวะ
ตัวนั้นน่ะมันชกกับพกพอดีตัวนั้นน่ะตัวเก้าตัวนั้น
บ่แม่นมันอยู่ในถุงบ่
ว่าหาเบิ่งล่ะบ่มี
มันจะมีสีเหลืองโคนบักใหญ่มัน
เวลาคนว่าอยู่บ่ว่าอยู่บ่กระทวงเอ้าที่เดี๋ยวโคตรน้อยแท้บ่กระทวงแล้วก็ไม่โคตรไง
ไม่คิดว่ามันสีเหลืองโคนบักใหญ่นะในกูนะ
เป็นพ่อแม่เนาะ
คนไปหาเรา
เฮ้ยนับไปได้ นับพี่ก็ได้
ไปเอาไป
พี่กายห้าเอาสีอย่างผม อาสูงไม่สีขาว สีขาวมันพออยู่เด็กหรอวะเนาะแต่เขาบ่รู้ว่าสีอย่างสีกาย
ซอกับซอสีนี่เหรอ
เขาสีขาวอ่ะ
แนวโคนใหญ่
แล้วคุณเฮ็ดตัวไหน เย็บข้างหลังมึงบอกข้างๆไป โอ้โอ้มึงเน็บมานี่ เอากูจะไปดูทาง
มัดขาปะกูจะมัดขาปะ
เออเออกับคอยนี่ล่ะคอยท่าเจ้าอยู่คอยสิขึ้นหาเนี่ยล่ะหมอลำซิงนี่
อันนี้เอ็ดกับเอ็ดอันเอ็ดกับเอาว่าผู้ใดเป็นกันไงเนี่ย
จ้า
แสดงว่ากันไก่ มันก็อยู่น้ำกันนี่ละอยู่น้ำกันนี่ละ น้ำกันนี่ละเอ๊ะกระดาษ
เอาลูกไปต่อไป เจ้าเลย เอามาก็ลุกต่อไปประมาณ
ว่าจะไปซื้อต้นยางมาซ้ำอีกจะทิพย์ก็บ่ได้ไปเลย
สิบโอ้ใส่นี่เฮ้ยแน่นสองพัน
ของมา
ต้องถามคนที่มัดนะ
เส้นก็ปีใหม่
ของเจ้าหนึ่งสองพันของค่อยสี่พันของใจเขาน่ะ
ก็ของเจ้าของอีกกับพันกว่าบาท
ใช้แน่คนโอนมาให้ โอนมาเกินเบี้ยคนว่าโอนเอ้าก็โอนมาห้าพัน
ตัวนี้บอก
ตัดเนี่ย
บ้าบ้าหลายคนเนี่ย
ดูนี้เนาะ
นี่ก็กระเพาะพอดี
ตกหนอกขายจะขึ้นเลยบ่เขาสิลงง่ายอยู่
อันนี้จอยเก็บของข่อยได้แล้วยังบ่ให้
เด้ไปค่อย
ได้ยินบ่
ยัง
เก็บแล้วเก็บของข่อยได้หกสิบบาทแล้วจะบ่ให้ข่อย
เนาะ
เฮ็ดเฮียอยู่โรงเรียนเก็บเห็ดเพาะจนขึ้นล่า ไปเศร้าสามใบเขาว่ากะยาแล้วเก็บเห็ดเฮียแล้ว
ก็จัก
ไปให้ดู
นวัด
จักบาทหกสิบบาทใบเศร้าสามใบเขาว่าแน่แล้วก็พืชว่าก็แม่นอีเราบ่ให้ยาแล้วก็เฮ็ดเฮียล่ะแล้ว
อันนี้ เอาไปท่าหาเขาไปเขาเขาจะไปซื้อทาอยู่
วันนี้เรื่องตาย
แล้วแล้วตัวเด้อละค่อย
บ่ ที่ผมนั่ง
เพราะว่าอันตอนไอ้เก่งอยู่นี่นะเก่ง
จะไปทำเขาอยู่บ่ จะไปถามเขาอยู่เจ้า
ห้าเดียวเด้อ
เออทำก็
อยู่บ่
อยู่บ่
กำลังจะออกมา
โทรศัพท์ใคร
เก่งจังได
ใช่บ่
มันบ่สุดนี่นะเอ็ดพอจนโจะ
เออหมุน หมุนเข้าค่อยๆหมุนแล้วมันจะแตกเลย
ใจ
นี่จะบอก เออพ่อบัดนี้ มันมันมันรุดกลางคุณนะ น้ำยังบ่ล้นบ่ลง เปิดเปิดรถบ่ล้นเปิดรถ
รถพักมันมีหอมมุ้ยมุ้ยโอ้เจ้าคนนี้
เออเออล้นแล้วก็พ่อนั่นน่ะ แล้วก็เปิดว่าวแล้วก็พ่อ
ตาเฮาตัวน้อยๆนี่เนาะป้าอ้อยตัวใหญ่เอามาเข้าไว้คือเก่า
เออ เออเออ
นี่ซุ้มขาวนี่
เดี๋ยวลอก ก้อน ลอกเพิ่นสิว่าใดคันเพิ่นเขาก็คิดเอาแค่เพิ่น
มันบ่พอมันหลายถ้าบ่เอาสีใหม่ สีใหม่มันเฮาได้เอ็ดแล้วนี่เนาะ
เอาสีขาวใส่
เอาสีขาว
ลอกฟังเพิ่นเว้าก่อน
ที่เรียกหาก็เอาสีฟ้าแล้ว
สีขาวต่อไปเลย
เดี๋ยว
ต้องให้น้อยๆนี่นะ
เก่งเว้าเพิ่นยัง บ่จะว่ามันเว้าอยู่เมื่อเช้านี่น่ะ
มันมันเรามันเป็นอะไรโง่มัน เรา
มันเว้าน่ะบ่สม
เราก็ไม่ชอบคุย
อันแรกบ่สมมันค่อยยอดปุ๋ยมันเว้า เฮ็ดมังกร
เปิด
มันขึ้นลำบ่
มันบ่มีโหบ่โหมันเว้า
แต่นอกคือจะขุดมันก่อนปีใหม่แต่ว่า
ลำมันใหญ่บ่ล่ะ
จักก็ไปได้ถามมันได้ยินแต่มันเว้า
ถ้าลำมันงามมันก็สูงมากพันมันจะสูง
เกี่ยวกับลำเด้อ
ปีกายเราได้หลายได้ปีกาย
ลำพออีหยังนี่เราง่ายได้
เออแม่น ปกติก็คือมันขึ้นลำบ่ใส่ปุ๋ยพิสูจน์บ่ แล้วไปเก็บมังกรมันคักอยู่ได้ล่ะปกติของเอื้อยหันก็โอ้ยใส่ดีนึง
ภาพนี้บอกตาแสงไปเก็บของย่านะ
เป็นน้ำดินเนาะ
เอออยู่ป้าป่า คือของเขาไม่เทียบแล้วครับ
เพราะอยู่ยายนะกำกับการแสดงในภาคแสง
แต่ว่าจะบอกข้างตรงนี้ ว่ามึงคือเหมือนนั่นเลย
กำกับมันได้อยู่แต่แสดงเองนี่บ่คัก
ต้องเป็นผู้กำกับเพราะฉะนั้นมันต้องมีหลายตำแหน่ง
แล้วไปทางไหนแล้วคุณนายตุกนะ
นี่
ไปไหมไปจับมันจะจ่อยไหม
นะไป
ไปทาง
คุณน่ะเราจับอยู่คุณน่ะ จับกาวนะจับที่คือกันก็ได้ ทายเขาแบบนี้
เขาบอก
อืม
บอกกันพอแล้วก็เฮ็ดไล่ ไล่เลย
มีพาบ่หรอ
ไล่
ได้พาบ่
ไล่
เอาเอสที่กระโปรงบ่
สีฟ้า เอาสีฟ้าเฮ็ด
บอกเก่งหรือเซ็ตที่กระโปรงบ่สหันนะ
หืม
จะเอาไล่อยู่บ่
อ๋อ
เอาไล่กับผ้าธรรมดา
จัก
จับที่บอกจับที่เลยบอก
แล้ว
อืม
บอก
เอาซองขีด
ได้ไงมาจากทำเก่า
เอาไล่ธรรมดานี่ละ
อีกลายแล้วนะมาห้าละค่าบ่พออีกมันน่า
อืมเอาละอีกอันไหนละมั้ง
เกี่ยวกับโปรงกันง่ายมั้งจ๊ะ อยากขึ้นเทิงหรืออยากเข้ามาแล้ว
สวัสดีค่ะโอ้ย เยอะแยะเลยค่ะ <laughs> มีอยู่มีอยู่อันนั้นสิไปซื้อ
ฮันเดฮันเด นี่จะย่าอะไรเพื่อนเรียกอันนั้น จับเงินจับทองอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาอุปกรณ์ให้ก็ได้
ใช้ผ่าครับ เออผ่าคอม
ค่ะ